ส้มผักเสี้ยนเด้อพี่น้อง ส้มผักเสี้ยนเป็นแล้วจ้า เห็นแล้วน้ำลายไหลเลยจ้ะ เหลืองอุยหุยเลยจ้ะ ส้มผักเสี้ยนนะคะ เป็นแล้วเรียบร้อยพี่น้องจ้า ซิมเบิ่งแล้วแซ่บแซ่บจ้า เสี้ยนใหม่ๆ มาถึงบ้านแล้วค่ะพี่น้อง จัดการล้างทำความสะอาดเรียบร้อยจ้า ผักเสี้ยนฝรั่ง ผักเสี้ยนฝรั่ง พี่น้องจ้า เบิ่งยอดติละพุ้นนะ ยอดผักเสี้ยนสุดยอดคักบ่พี่น้องจ้า อันนี้ล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ ลูกก็เอาใบเพิ่นออก เหลือแต่ยอดอ่อนๆ เลยจ้ะพี่น้อง บาดนี้ก็จะมาเรียงนะคะ จะเตรียมที่จะมาเรียง เรียงเฮ็ดหยังนะคะพี่น้องจ๋า เรียงเพื่อที่ว่าจะทำการดองส้มผักเสี้ยนของเฮานะคะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวตามมาเบิ่งนำกันเด้อ เตรียมผักเสี้ยนแล้ว ล้างเรียบร้อย เตรียมเรียงค่ะ เรียงแบบนี้เลยจ้ะพี่น้องจ๋า เป็นหยังคือต้องเรียงแบบนี้ เรียงไว้ให้เพื่อว่าพอเวลามากเลยจ้ะ เอามากินก็ง่ายจ้ะ หยิบมากินก็ง่ายนะคะ จะบ่มารวยกวยกวงพี่น้อง <laughs> มารวยกวยกวงนะคะ เรียงแบบนี้เลยค่ะพี่น้อง ถึงความสวยงามเนาะ เนี่ย สลับหัวสลับท้ายกันแบบนี้จ้ะพี่น้องจ้ะ อันส้มผักเสี้ยนสูตรนี้บ่ต้องคั้นเด้อพี่น้องจ้า ดองส้มผักเสี้ยนบ่ต้องคั้นให้เจ็บมือจ้ะ ดองผักเสี้ยนยังไงไม่ต้องคั้นให้เจ็บมือ เพื่อที่น้ำจะได้ท่วมเสมอกันนั่นเองจ้ะพี่น้อง ยอดของเพิ่นจะแซ่บกว่าใบจ้ะ แล้วก็เลือกแต่ส่วนไหนที่ดองแล้วอร่อยมา ในขณะที่เราเรียงแล้วเรียบร้อย นี่เลยค่ะ เทเกลือใส่จ้ะพี่น้อง ส้มผักเสี้ยนบ่ต้องคั้นนะคะ ถ้าใครทำสูตรนี้รับรองอร่อย กรอบกรุบกรุบนะคะ ดองสูตรนี้จะกรอบบ่หยาบเด้อค่ะพี่น้องจ้า ใส่เกลือลงไปหลายๆ แบบนี้เลยพี่น้องจ้า เกลือลงไปเยอะๆ บ่ต้องย้านเค็มเด้อพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะต้องล้างน้ำออกนะคะ แล้วก็เทน้ำลงใส่ค่ะพี่น้อง เทน้ำลงใส่แบบนี้นะคะ ให้เพิ่นจมน้ำเด้อจ้าพี่น้องจ้า สูตรดองผักเสี้ยน สูตรนี้อร่อยนะคะ เนี่ย เห็นบ่จ้ะ เกลือเพิ่นก็จะละลาย แล้วก็บ่ต้องย้าน ที่หมักเกลือ ทิ้งไว้แบบนี้หนึ่งคืนค่ะพี่น้องจ้า ถิ่มไว้แบบนี้หนึ่งคืน บ่ต้องไปเฮ็ดหยังกับเพิ่นเลยเด้อจ้ะพี่น้องเนี่ย ให้เพิ่นจมน้ำนะคะ ทิ้งไว้หนึ่งคืน ผู้ใดสิสะดวกเอาไว้ 24 ชั่วโมงก็ได้นะคะพี่น้องจ้า เรียบร้อยแบบนี้แล้วเราก็ปิดฝา ผักเสี้ยนเฮาสิเป็นจั่งใด เดี๋ยวตามไปเบิ่งกันตอนแช่เกลือผ่านไปหนึ่งคืนจ้า น้องจ้า นี่ก็คือผักเสี้ยนที่เฮาแช่ไว้ผ่านไปนะคะพี่น้อง 24 ชั่วโมงเนาะ เฮาก็สามารถนะคะที่จะมาเทน้ำนะคะ ทิ้ง พี่น้องจะสังเกตได้ว่าเพิ่นจะมีน้ำเขียวๆ ออกมานะคะพี่น้องค่ะ น้ำเขียวๆ ของผักเสี้ยนจ้ะ พี่น้องเห็นบ่จ้ะว่าเพิ่นเขียวนะคะ เขียวแบบว่า เขียวสดขึ้นนะคะ เขียว สีเขียวปื้อๆ มาล้างน้ำออกจ้ะ ล้างน้ำเค็มที่เฮาแช่เกลือไว้นี่ล่ะพี่น้อง ออกให้เบิดนะคะ เนี่ยล่ะพี่น้องจ๋า สาเหตุที่ทำไมรถถึงไม่จับ เป็นหยังคือสลับหัวสลับท้าย เห็นบ่จ้ะพี่น้อง เพิ่นจะสวยนะจ๊ะ เพิ่นก็จะสวย เรียงตัวกันสวยค่ะ ละบาดนี้ตอนล้างนี่นะคะพี่น้อง เฮาก็จะเรียงเอาเข้าไปไว้ในกระปุกนี่นะคะ เรียงเหมือนเดิมนะคะพี่น้องจ้ะ ล้าง ก่อนอื่นก็ต้องมาล้างน้ำเกลือออกก่อนจ้ะพี่น้องจ้ะ ล้างน้ำเกลือออกจักสองสามน้ำพุ้นเด้อพี่น้องจ้ะ เพราะว่าเฮาแช่เกลือไว้เบิดคืนนะคะ เพิ่นจะเค็ม ยิ่งล้างน้ำเกลือนะคะ แช่น้ำเย็น ล้าง ตอนล้างน้ำเกลือนี่ก็ล้างน้ำเย็นจ้ะนะคะ ปรับน้ำให้เย็น เพื่อว่าหยังนะคะ เพื่อที่ว่าผักเฮาจะได้กรอบเข้าไปอีกจ้ะพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวขอล้างจากคาวก่อนเด้อจ้ะ นี่ก็คือผักเสี้ยนที่รดล้างแล้วเรียบร้อยไปสามน้ำเลยจ้ะ ยุบแล้วก็เหลืออยู่ประมาณนี้ล่ะพี่น้องจ้ะ เขียวงามดีขนาดจ้ะ อันนี้ก็คือน้ำซาวข้าวนะคะ ที่ต้มแล้วก็ทิ้งไว้ให้เขาเย็นเรียบร้อยนะพี่น้อง น้ำซาวข้าวที่รดต้มนี่จะเป็นน้ำซาวข้าวของข้าวเหนียวค่ะ น้ำข้าวเหนียวเนี่ยเพิ่นจะ พอเวลาเฮาเอามาดองส้มผักเสี้ยน รสชาติจะกลมกล่อมจ้ะพี่น้องจ้า ล้างน้ำหนึ่งน้ำสองถิ่มไป น้ำที่รดใช้อันนี้จะเป็นน้ำที่สามที่สี่นะคะพี่น้อง หลังจากที่เฮาล้างข้าวเหนียวนะคะ เฮาก็มาต้ม ต้มแล้วก็ปรุงใส่เกลือ ใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะพี่น้อง เพื่อที่จะให้เพิ่นเป็นหัวเชื้อในการดองนะคะ ผงชูรสผู้ใดมักก็ใส่ ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่นะคะ นี่เลยเรียบร้อยเลยจ้ะ น้ำของเราก็ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เย็นแล้วนะคะพี่น้องจ้า ปาตานี้เฮาก็จะมาทำการดองเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือผักเสี้ยนที่รดล้างทำความสะอาดแล้วเรียบร้อย หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคนจ้า บาดนี้ก็เทน้ำที่เราเตรียมไว้นะคะ น้ำซาวข้าว เทใส่ให้ท่วมผักเลยจ้ะ โอ้ รสต้มหลายนะคะ เทให้ท่วมเลยจ้ะพี่น้องค่ะ น้ำซาวข้าว ข้อแม้เด้อพี่น้องเด้อ มีเคล็ดลับอยู่ว่านะคะ ในขณะที่เราจะทำการดอง ต้องแน่ใจเด้อจ้ะพี่น้องว่าน้ำที่เฮาต้มไว้ หรือน้ำซาวข้าว น้ำข้าวหม่าที่เฮาต้มไว้ เพิ่นต้องเย็น ต้องให้เพิ่นเย็นก่อนเด้อจ้ะ เพราะว่าถ้าเพิ่นร้อน มันจะทำให้ผักเสี้ยนของเราเสียรสชาตินะคะพี่น้องจ๋า ถ้าเพิ่นเย็นโตลงนี่ รสชาติของส้มผักเสี้ยนเฮาก็จะแซ่บจ้ะ เนี่ย เทให้เพิ่นท่วมแบบนี้เลยเด้อพี่น้องค่ะ จ้ะ ส้มผักเสี้ยนเฮาเป็นแล้วเรียบร้อยนะคะ รสทิ้งไว้อยู่ตั้ง 6 วันจ้ะพี่น้อง เพราะว่าอากาศบ่ฮ้อนแฮงจ้ะ 6 วันนะคะ ผักเสี้ยนเฮาก็จะเหลืองกรอบแบบนี้เลยจ้ะ เดี๋ยวมาซิมเบิ่งจ้ะว่าแซ่บส่ำใดนะคะ โอ้ ซิมส้มผักเสี้ยนพี่น้อง พู้นน่ะ เห็นบ่จ้ะ สีกำลังสวยเลยจ้ะ 5 วันพี่น้องจ้า ถ้านับมื้อเฮ็ดนำก็สิเป็น 6 มื้อนะคะ 5 คืน แซ่บสุดยอดเลยจ้ะ สุดยอดค่ะ คลิปนี้เอาสูตรมาฝากแล้วเรียบร้อยนะคะ ส้มผักเสี้ยน ผู้ใดเฮ็ดสูตรนี้แล้ว รับรองอร่อยแน่นอนจ้ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC สู่ผู้สู่คนด้วยจ้า ติดตามกันได้ใหม่ในคลิปหน้าด้วยจ้าพี่น้องจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้โรสด้วยนะคะ บ๊ายบายจ้าพี่น้องจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า ขอตัวกินส้มผักเสี้ยนก่อนเด้อบัดนี้ ซิมแล้วแซ่บจ้าพี่น้อง ติดใจ กินต่อ กินต่อค่ะ บ๊ายบายค่ะ